การแต่งหน้าในช่วงไว้อาลัยจะแต่งยังไง และมีเทคนิควิธีการยังไงบ้าง ติดตามฟังกันได้ในช่อง YouTube ของแมวเหมียวแสนสวยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของแมวเหมียวแสนสวยกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับแมวเหมียวอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ แมวเหมียวจะพูดถึงเรื่องเทคนิคและวิธีการแต่งหน้าในช่วงไว้อาลัยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แมวเหมียวก็มีเทคนิคและวิธีการแต่งหน้าในช่วงไว้อาลัยมาฝากเพื่อนๆ สามเทคนิคกันเลยนะคะเพื่อนๆ เทคนิคแรกนะคะ เพื่อนๆไม่ควรใช้ครีมบำรุงผิวหน้ามากจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้การแต่งหน้าของเพื่อนๆเป็นคราบระหว่างวันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆควรใช้ครีมบำรุงผิวหน้าเพียงแค่ สอง หรือ สาม ขั้นตอนก็พอนะคะเพื่อนๆ อย่างเช่น ขั้นตอนแรกลงเซรั่ม ขั้นตอนที่สอง ลงครีมบำรุงกลางวัน และขั้นตอนที่สาม ลงครีมกันแดด และตามด้วยการแต่งหน้าได้เลยนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ครีมบำรุงผิวหน้าแค่ สอง ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนแรก ลงครีมบำรุงกลางวัน ขั้นตอนที่สอง ลงครีมกันแดด แล้วก็ตามด้วยการแต่งหน้าก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้การแต่งหน้าของเพื่อนๆ ไม่เป็นคราบ และดูเป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ เทคนิคที่สองนะคะ เพื่อนๆไม่ควรใช้เครื่องสำอางในการแต่งหน้ามากจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเป็นคนแต่งหน้าหนัก แต่งหน้าหนา และดูเหมือนว่าเพื่อนๆแต่งหน้าจัดจนเกินไปนะคะ เนื่องด้วยในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆควรจะแต่งหน้าแบบบางเบานะคะเพื่อนๆ อย่างเช่นในกรณีที่ถ้าหากว่าเพื่อนๆลงรองพื้นบนใบหน้าแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้แป้งไม่ผสมรองพื้นลงตามไปจะดีกว่านะคะ เพราะจะทำให้การแต่งหน้าของเพื่อนๆบางเบานะคะ ดูไม่หนาจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ และก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้ลงรองพื้นบนใบหน้านะคะ ให้เพื่อนๆใช้แป้งผสมรองพื้นลงบนใบหน้าอย่างบางเบานะคะเพื่อนๆ จะทำให้การแต่งหน้าของเพื่อนๆเป็นธรรมชาติด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเทคนิคที่สามนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆควรเลือกโทนสีแต่งหน้าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ โทนสีแต่งหน้าในช่วงไว้อาลัยนะคะ จะต้องเป็นโทนสีสุภาพนะคะเพื่อนๆ โทนสีสุภาพนะคะก็เช่น ถ้าหากว่า เพื่อนๆจะแต่งหน้าโทนชมพูนะคะ ให้เพื่อนๆ ใช้สีชมพูอมส้ม ชมพูอมน้ำตาล หรือชมพูนูดก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแต่งหน้าโทนส้มนะคะ ก็ให้เพื่อนใช้สีส้มอมชมพู ส้มอมน้ำตาล หรือส้มนูดก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือเทคนิคและวิธีการในการแต่งหน้าในช่วงไว้อาลัยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะออกไปข้างนอก จะออกไปทำงาน หรือจะออกไปเที่ยวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แมวเหมียวก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ